เบาสมองกันบ้าง
มาล้วงเรื่องลึกของหล่อขั้นเทพอย่างโดมปกรณ์ลำที่หลายคน
มาล้วงพี่โดมกันดีกว่า ไปล้วงพี่โดมกัน
เชิญล้วงครับ
ถ้าอยากรู้ลึกรู้จริงเรื่องหนุ่มหล่อขั้นเทพโดมปกรณ์ลำพลาดไม่ได้กับสายตรงห้องข่าว True Inside ในวันนี้ครับ ฉายาในวงการใครๆก็รู้หล่อขั้นเทพแต่สำหรับแก๊งพี่วินมอไซค์กว่า30ชีวิตแถวบ้านเก่าลาดพร้าวซอย15เขาเรียกกันว่าไอ้หล่อครับแค่บอกว่าไปบ้านไอ้หล่อแค่นี้พี่เขาก็ส่งตรงถึงหน้าบ้านเลย แต่หน้าหล่อๆในวัยเด็กก็ไม่ทำให้หนีพ้นจากการโดนล้อได้นะครับเพราะนามสกุลหนึ่งพยางค์บังเอิญไปพ้องเสียงกับคำว่าลำอาหารของเจ้าหมูเลยทำให้โดนเพื่อนๆในห้องล้ออยู่บ่อยๆแต่ถามว่าโกรธไหมไม่เลยแม้แต่นิดเพราะถ้าเพื่อนคนไหนมันล้อก็แค่ไล่เตะแบบขำๆพี่โดมก็หายแล้วครับ ไปต่อกันที่เรื่องปากท้องหลายคนสงสัยใช่ไหมครับว่าอาหารของซุปตาระดับพี่โดมต้องไฮโซอย่างเดียวหรือเปล่าเราได้คำตอบมาครับว่าพี่เขาอ่ะชอบนั่งกินแบบข้างทางมากกว่าในห้างซะอีก ทำไมอ่ะเหรอ เพราะทั้งข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวเยอะแยะมากมายอิ่มอร่อยสะดวกสบายแบบนี้ต้องที่นี่เลยครับประเทศไทย หรือจะให้กินต้มเลือดหมูเมนูธรรมดาธรรมดาก็ได้นะครับเพราะพี่โดมมีสูตรปรุงเฉพาะตัวที่จำขึ้นใจบีบน้ำปลาสักแป๊บหนึ่งแต่ว่าพริกป่นนี้ต้องขอ1ช้อนโต๊ะพูนๆเลยคนให้เข้ากันแค่นั้นอร่อยแล้วครับ และยิ่งตลาดไหนมีเมนูปลาร้าทอดพี่โดมจะแวะไปบ่อยเป็นพิเศษเพราะแค่คิดถึงปลาร้าร้อนๆพร้อมเครื่องเคียงก่อนริมรสขอบีบมะนาวสักนิดหนึ่ง แค่นี้ก็อดใจไม่ไหวอยากจะโดนสักชิ้น2ชิ้นแล้วล่ะครับแต่ถ้าวันไหนไม่มีเจ้าปลาร้าทอดจานโปรดจริงๆขอเป็นพวกส้มตำปูปลาร้าน้ำพริกปลาร้าหรืออะไรก็ได้ที่มีปลาร้าเป็นส่วนผสมสามารถทดแทนความอยากไปได้ก่อน1สเต็ป ถ้าจะให้พูดเรื่องปลาร้าต้องขอเล่าย้อนกลับไปในวัยเด็กเลยเพราะคุณแม่แหม่มไม่มีเวลาเลี้ยงเองแบบนี้เลยต้องหาพี่เลี้ยงมาช่วยดูปรากฏว่าได้คนจากภาคอีสานแน่นอนอาหารการกินปลาร้ามาเต็มตอนแรกพี่โดมเองก็ไม่กล้าทานหรอกนะแต่พออยู่ไปนานๆกลิ่นมันช่างยวนใจ ลองสักคำก็ได้แค่คำเดียวแค่นั้นแหละครับรู้เลยแซ่บหลายเด้อ ตัวพี่โดมเองเขามีวิธีกินฉบับประจำตัวครับหลังอิ่มจากของคาวต้องปิดท้ายด้วยผลไม้อะไรก็ได้จัดมาเถอะ แต่ขอไว้อย่างหนึ่งนะไม่ไหวจริงๆนั่นคือเจ้าส้มผลไม้ลูกกลมๆเพราะว่ากลิ่นมันแรงมันเหม็นผ่านไปถึงพวกน้ำหอมกลิ่นตระกูลส้มด้วยนะอันนั้นก็ไม่เอาเหมือนกันครับ แม้จะเป็นผู้ชายแมนๆทั้งแท่งแต่พอเห็นงูอาการไม่ค่อยจะสู้ดีเลยเพราะมันเป็นสัตว์แทบจะชนิดเดียวเลยครับที่กลัวอีกทั้งในวัยเด็กยังมีความหลังกับมันอีกอันนี้คุณแม่แหม่มเขาเล่ามาว่าตอนนั้นเดินเข้าไปในครัวเห็นลูกชายนอนเอาไม้เขี่ยงูเหลือมที่กำลังอาปากพร้อมจะฉกอยู่คุณแม่ทำไงครับทีนี้ตั้งสติสิครับค่อยๆจับขาทั้งสองข้างของลูกลากออกมาทีละนิดทีละนิด รอดไปครับ ก่อนจากกันไปผมใจดีขอแถมท้ายให้อีกเรื่องครับกับของรักของหวงตุ๊กตาหมีไขลานสีแดงที่จะคอยขยับซ้ายโยกขวามาพร้อมเสียงเพลงที่ฟังจนติดหูผมถามต่อครับว่าตุ๊กตาหมีสีแดงตัวนั้นอยู่ไหนอะพี่โดมหลังจากสิ้นเสียงคำถามน้ำเสียงของพี่โดมเปลี่ยนไปพร้อมบอกให้เราได้ทราบว่าตุ๊กตาหมีไขลานสีแดงตัวโปรดตัวนั้นหล่นหายไปตอนย้ายบ้านครั้งที่2ครับ หมดแล้วครับกับเรื่องของหนุ่มหล่อขั้นเทพที่อยากบอก ประกาศสิทธิ์อนุสุริยาสายตรงจากห้องข่าว True Inside รายงานครับ
หล่อขั้นเทพไหมหล่อไหมคุณสเปคไหมแบบโดม
แหม มากเป๊ะมาก เนาะ
ไม่มีปฏิเสธ
โอเคลวงและฟินและพักดีกว่าค่ะช่วงหน้า Inside Asia ค่ะ